ทางด้านการเมืองนะครับของแสดงความรับผิดชอบนะครับออกจากอำนาจให้เกิดการตรวจสอบได้ก่อนเลยครับ
แต่เงื่อนไขในการเข้าร่วม
แต่พรรคประชาชนประกาศชัดได้ไหมครับว่าจะไม่มีการแก้
ประชาชนก็ยังจะไม่ยกมือโหวตให้คุณอนุทินตามเงื่อนไขเดิม
ถูกต้องครับอันนั้นเป็นเงื่อนไขที่ผมได้ประกาศไปแล้วแล้วก็ยังยึดในหลักการเดิมนะครับจะไม่มีสสของพรรคประชาชนคนไหนที่จะยกมือโหวตให้คุณอนุทินต่อไปครับ
คุณศรีศักดิ์ไหมครับ
ครับ
คุณศรีศักดิ์ก็ไปบวช
เช่นกันครับทุกแคนดิเดตจากพรรคภูมิใจไทยครับ
คือพรรคประชาชนพูดชัดๆได้ไหมคะแม้ว่าจะไม่มีนโยบายวันนี้แต่ถ้าได้เข้าสภาแล้วจะไม่ผลักดันเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองไม่ว่าจะหนทางใดก็ตาม
ผมพูดให้เกิดความชัดเจนนะครับก็คือไม่เป็นนโยบายในการหาเสียงเพราะฉะนั้นจะไม่เป็นนโยบาย ที่รัฐบาลจะแถลงไว้ต่อรัฐสภาแน่นอน
และในอนาคตพรรคก้าวกับพรรคประชาชนยังจะมีการผลักดันอยู่ไหมครับถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในแถลงนโยบายจะเป็นดำเนินการในการส่วนตัวของพรรคประชาชน
ขึ้นอยู่กับ การที่สังคมเรานะครับจะตกผลึกนะครับร่วมกันหรือยังนะครับว่าเราจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรสำหรับพรรคประชาชนเองขึ้นอยู่กับเสียงสนับสนุนนะครับมาอย่างพรรคประชาชนผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่จะเข้าคูหาแล้วก็โหวตให้กับพรรคประชาชนในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้รู้ดีว่าจุดยืนของพรรคประชาชนคืออะไรผมได้สื่อสารไปหลายครั้งนะครับเพราะนั้นเนี่ย เรื่องของสภาหน้านะครับว่าจะมีการดำเนินการต่อไปหรือไม่อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับเสียงของประชาชนที่จะมอบให้กับพรรคประชาชนครับ
การนิรโทษยังมีเรื่องหนึ่งสองใช่ไหมคะเรื่องการนิรโทษกรรมในมาตราหนึ่งสองใช่ไหม
ครับถูกต้องครับเรื่องนี้ผมว่าควรจะต้องพูดให้ชัดๆนะครับว่าการนิรโทษกรรมนะครับผู้ต้องขังนะครับหรือว่าผู้ได้รับผลกระทบคดีทางด้านการเมืองเนี่ยควรจะต้องนิรโทษกรรมทุกๆกลุ่มเพราะว่าวัตถุประสงค์ของการนิรโทษก็คือต้องการหาทางออกให้กับสังคมถ้ามีเฉพาะคนบางกลุ่มนะครับที่ได้รับการนิรโทษแต่ว่ายังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้รับการนิรโทษเพื่อเดินหน้าสังคมต่อร่วมกันเนี่ยก็ไม่เกิดความเป็นธรรมนะแบบนี้เนี่ยสังคมก็เดินหน้าต่อไม่ได้ครับ
แคนดิเดตนายกเป็นพรรคที่สามอันดับแรกหรือเปล่าคะ
ครับก็เดี๋ยวรอประกาศแต่แน่นอนที่สุดครับสามคนอยู่สามอันดับแรกอยู่แล้วแต่ว่าที่เหลือเดี๋ยวรอประกาศอีกทีครับ
สิบอันดับนี้มีเซอร์ไพรส์ใครไหมครับ
เอ่อทุกทุกอันดับทั้งหนึ่งร้อยรายชื่อมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
ในตอนนี้ก็คือรายชื่อครมด้วย
เอ่อเป็นบางส่วนอยู่ในทีมบริหารแล้วก็ทีมบริหารบางส่วนก็ไม่ได้อยู่ในบัญชีรายชื่อเช่นเดียวกันครับ
ถ้าสมมติว่าเป็นรัฐบาลแล้วตัวที่เป็นแคนดิเดตรัฐมนตรีต้องลาออกจากสสไหมครับเป็นสสด้วย
ครับก็เป็นสปิริตนะครับของของผู้สมัครนะครับของของเอ่อผู้แทนที่มาจากพรรคประชาชนนะครับก็เราต้องการเปิดให้ทางสภาเนี่ยนะครับได้มีตัวเลือกแล้วก็มีคนที่ทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติอย่างเต็มที่ดังนั้นถ้าเราได้เป็นรัฐบาลนะครับคนที่ได้มีหน้าที่ทำหน้าที่ในฝ่ายบริหารแล้วเนี่ยก็จะได้ใช้เวลาสภากำลังอย่างเต็มที่ไปทำงานในฝ่ายบริหาร เราเรื่องไปแล้วว่าจะกล่าวออกนะครับเพื่อที่จะบัญชีรายชื่อให้เพื่อนๆคนอื่นๆขยับขึ้นมาทำหน้าที่ในสภาได้อย่างเต็มที่มากขึ้น
ตัวเมื่อวานที่เพลงไปกาเรื่องของแก้รัฐธรรมนูญมันมันจะกลายเป็น มีคนหลายหลายฝ่ายกังวลเรื่องอาจจะผิดหรือเปล่ามันจะกลายเป็น ประเด็นที่ทำให้เราไปต่อไม่ได้
คือเรื่องนี้ผมอยากยืนยันในหลักการว่าพรรคการเมืองทุกๆพรรคนะครับควรจะต้องรณรงค์ได้ไม่ว่าคุณจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะครับกับการกับคำถามของประชามติอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตามจริงๆกฎหมายประชามติเนี่ยก็ได้บอกไว้ว่าการรณรงค์สามารถทำได้อยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าที่มีความกังวลกันอยู่ก็คือการแสดงความเห็นนะครับของออกมาจากทางกกตนะเพราะนั้นเรื่องนี้เมื่อวานที่ผมตัดสินใจกาไปเนี่ยก็คืออยากยืนยันในจุดนี้นะครับแล้วก็อยากให้กกตเองเนี่ยมาให้ความชัดเจนอยากจะให้สื่อมวลชนไปถามทางกกตด้วยนะครับว่าทำไมถึงออกมาให้ความเห็นแบบนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ
ตัวสองแคนดิเดตที่เหลือ รองนายกครับพร้อมไหมครับพี่ใหม่กับอาจารย์ต้น
ค่ะก็ต้องต้องบอกว่าพร้อมมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะในการที่จะมาสมัครนะคะทั้งเป็นสสบัญชีรายชื่อแล้วก็สมัครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีค่ะ
คดีสี่สี่สสเลย แต่ ไม่เนี่ย ถูกตัดออกไปสองคนแล้วอาจารย์ต้นยังครับพร้อม
แล้วก็ถ้าเป็นหนึ่งในสามทุกคนก็ต้องเตรียมความพร้อมครับทำงานทั้งนโยบายลงรายละเอียดอย่างเต็มที่แล้วก็เตรียมทำงานเป็นทีมบริหารด้วยครับดังนั้นทั้งในเชิงเนื้อหาในเชิงคนก็พร้อมครับ
กลัวไหมคะคดีสี่สี่สวหากเรามาแรงได้ที่หนึ่งคดีนี้จะมาสกัดไม่ให้เราได้เป็นรัฐบาลแล้วก็ทำให้สสหลุดจากตำแหน่งแล้วเก้าอี้เราเหลือน้อยลง
ครับก็ทางพรรคมีการบริหารความเสี่ยงไว้หมดแล้วนะครับจริงๆนอกจากตัวคดี สี่สิบสี่ สสเนี่ยก็จะมีคดีอื่นๆนะครับที่ทางผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตนะครับอาจจะเคยมีการแสดงความคิดความเห็นและโดนกระบวนการนิติสงครามนะครับซึ่งเราเองก็มีการบริหารความเสี่ยงที่ย้ายบางคนมาลงสมัครในระบบบัญชีรายชื่อแล้วนะเพราะนั้นเนี่ยถ้ามีเหตุอุบัติเหตุทางการเมืองใดๆเนี่ยก็บัญชีรายชื่อสามารถที่จะลาออกเพื่อที่จะขยับอันดับขึ้นมาได้เพราะนั้นผมอยากจะให้ความมั่นใจต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่กำลังจะกาให้กับพรรคประชาชนเนี่ยไม่ต้องมีความกังวลในส่วนนี้เราได้บริหารจัดการความเสี่ยงไว้หมดแล้วนะครับถ้ากาพรรคประชาชนได้คะแนนเสียงนะครับมากที่สุดยังไงเนี่ยเราสามารถจัดตั้งรัฐบาลประชาชนได้แน่นอนครับ
พี่เท้ง เชิญในชั้นได้เลยครับพี่เท้ง
ไปแล้วไปช่องวันนะคะ ไปเวิร์กพอยต์
ไม่สุด
ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะคะ ในฐานะแคนดิเดตของพรรคประชาชนนะคะวันนี้ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาสามคนเลยคุณวิรยุทธ์การชูฉัตรคุณ สิริกัญญาตันสกุลด้วยนะคะคุณผู้ชมมีการให้สัมภาษณ์ถึงทิศทางของพรรคประชาชนนะคะก็ยืนยันค่ะว่าจะไม่สนับสนุนพรรคภูมิใจไทยในการเป็นรัฐบาลนะคะคุณผู้ชมแล้วก็อยากให้เลิก เล่น ได้แล้วนะคะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเพราะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีการวินิจฉัยมาแล้วว่าจะเอาหนึ่งหนึ่งสองมาใช้ในการหาเสียงไม่ได้นะคะคุณผู้ชมก็อยากให้หยุด หาเสียง หยุดพูดหมายถึงประมาณว่าพูดถึงหนึ่งหนึ่งสองได้แล้วซึ่งพรรคประชาชนก็ระบุอีกค่ะว่าถ้าไม่ได้ ผู้ชม ถ้าไม่ได้ จะบอกอะไรถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ อ่าคุณพริศวชรศิลป์นะ ถ้าไม่ได้ เออถ้าได้เป็นรัฐบาลคำแถลงนโยบายก็จะไม่มีเรื่องเกี่ยวกับม หนึ่งหนึ่งสองการแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอย่างแน่นอนนะ คุณผู้ชม
เอาเดินเพิ่งเดินไปเองเมื่อกี้
พรรคก็ดูพร้อม
ย้ายอะนะคะในส่วนของ
พรรคก็ดูมีความพร้อมนะคุณผู้ชมเช่น
บัญชีรายชื่ออ่ะสสที่ลงแบบเขตแล้วอาจจะมี
ในการบริหารความเสี่ยงนะคุณผู้ชมในเรื่องของ บัญชีรายชื่อนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ ในเพื่อให้แบบไม่กระทบ สี่สิบสี่สสที่ ลงเข้าชื่อตอนหนึ่งหนึ่งสองในตอนนั้นนะคะคุณผู้ชม ก็มั่นใจค่ะว่าถ้า ถ้าพรรคประชาชนเลือกเนี่ยก็จะสามารถจัดตั้งรัฐบาลประชาชน ได้อย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมสำหรับพรรคประชาชน นะคะคุณผู้ชม นะก็ดูจากผลโพลจากทุกๆอย่างวันนี้ที่เรายังเห็นได้ในเวลานี้เนี่ยพรรคประชาชนก็ยังนำอยู่ นะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านหลายๆจังหวัดเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเป็นพรรคประชาชนที่ยังนำอยู่นะคุณผู้ชม
หลังจากพรรคประชาชนแล้วนะคะต่อไปเป็นในส่วนของ
พรรคภูมิใจไทยอ่ะคุณผู้ชม นี่นะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็เดินทางมานะคะคงเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งและเมื่อวานนี้ก็ได้ เปิดเผยปาร์ตี้ลิสต์อันดับที่สามด้วยนะคะคุณ เป็นคุณทางฝั่งของคุณเออชื่ออะไรนะวราวุฒิศิลปะอาชานะคุณผู้ชมที่เพิ่งไปเชื้อเชิญมาจากพรรค โอ้ยรวมไทยสร้างชาติก็มานะคุณผู้ชม
นะคะสำหรับพรรคภูมิใจไทยค่ะ
เข้าฝั่งนู้นเหรอ คุณอนุทินก็นำทัพมาเองนะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องดูค่ะว่าคุณอนุทินจะออกมาให้สัมภาษณ์ในเวลาไหนนะคะคุณผู้ชม
สวัสดีท่านนายกค่ะ สวัสดีคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะนี่เป็น
มีการจัดทำกิจกรรม กับไอรอนะคุณผู้ชม
แปดกุมภาพันธ์เห็นชอบค่ะวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้
เดี๋ยวเราไปดูไปดูกันดีกว่า
จะมีประชามติด้วยแปดกุมภาพันธ์เห็นชอบอยากรู้ท่านนายกรัฐมนตรีจะการเห็นชอบประชามติผ่านการแก้รัฐธรรมนูญไหมคะ
แวะไหมแวะไหม
พรรคภูมิใจไทยจะเห็นชอบกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญไหมคะ
เดี๋ยว เราไป ฟังสัมภาษณ์คุณอนุทินดีกว่าค่ะไม่ทราบเหมือนกันกับไอรอก็จัดกิจกรรมในเรื่องของรัฐธรรมนูญด้วยนะคะคุณผู้ชม ก็ เป็นพรรคที่ยังกระแสดีที่สุดในทุกโพลนะคุณผู้ชม ถ้า